วางมือถือแล้ว วางมือถือ ประตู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 
เคลียร์ห้องก่อนเคลียร์ห้องก่อนครับ
นั่งเหยียบขาไว้ก่อนนั่งเหยียบขาไว้ก่อนเคลียร์ห้องก่อน
เคลียร์ห้องก่อนครับ ใคร ในคอใครอยู่ซีซีครับ
เรื่องยาเสพติด มันเป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้ เรื่องอื่นๆเนี่ยยังพอรับได้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ให้ไปสำเนียกตัวเองด้วย
ใครสมัครใจให้ตรวจสารเสพติดด้วยปัสสาวะยกมือ ค้างไว้ถ่ายรูป ไหนฟิลิปปินส์ รู้เรื่องนะสมัครใจหมดนะโอเคเอามือลง เดี๋ยวให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะครับ เราว่ากันตามข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยว การตรวจปัสสาวะขอให้ตรวจด้วยความ รอบคอบเข้าไปตรวจเรามีเจ้าหน้าที่ประกบอยู่แล้วนะครับมาร์คคนไว้เลยนะให้เรียบร้อย สน.พื้นที่ คุณชื่อเล่นชื่ออะไร
แบล็คครับ
แบล็คถ้าตรวจสารเสพติดปัสสาวะเจอไหม
น่าจะเจอ จากมากี่ครั้งแล้ว
ปาร์ตี้